ต้นผักติ้ว ต้นผักติ้วป่า ยอดกำลังสวยเลย เอาไปจิ้มกับป่นกับน้ำพริก ป่นปลา ป่นแจ่วปลาร้า ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ ดอกก็จะเป็นขาวๆ มีรสเปรี้ยวๆหน่อย เอาไปแกงใส่ปลาก็ได้ ยอดมัน ดอกมัน ผักติ้ว ผักติ้ว แถวอีสานนี่ชอบ